เพราะคนไทยเราในการยอมรับคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ยากมากโอ้โหถูกไหมฮะจริงจริงแม้กระทั่งคนงที่ทำาความดีที่สุดพอถึงเวลาเขาก็จะต้องมีมารที่จะต้องมาคอยด่ามาคอยตําหนิออคอยจับผิดจับถูกถูก,ถกไหมท่านเราต้องมาแก้แก้ค่านิยมของคนไทยไงที่คนไทยสังคมไทยมีค่านิยมว่าจงทําดีแต่อย่าเด่นจะเป็นใครไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกินถูกไหมถูกครับคนดีก็เลยไม่อยากทําดี คนบ้าคนเลวมีอำนาจก,ก็เลยโอ้โหลุยกันใหญ่ไม่เป็นไรครับ,รบเพราะว่าในดีมีเลวในเลวมีดีอย่าท้อ uh huh. เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมที่ทํารายการให้ความสําคัญเรื่องอย่างนี้แหละครับ,รบเราต้องมาช่วยกันเราจะมารวมคนคนดีๆที่จะมาสร้างค่านิยมใหม่ว่าจงทําดีให้มันเด่นจะเป็นไรอองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมจะคุ้มภัยให้ท่านเดินอย่างเงี้ย <c oughs> หรือว่าให้จงทําดีให้มันเด่นจะเป็นไร กฎแห่งกรรมจะพ้มภัยให้ท่านเดินใช่ไหมถ้าเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมรถ้าเชื่อเรื่ององค์กรที่จะปกป้องคนดีให้มีที่ยืนแล้วเราก็จะทําให้คนดีออกมาทําการเมืองออกมาทําความดีแล้วคนเลวเนี่ยมันจะแพ้ภัยตัวเองใช้ามาตกการทางสงาังข<น>ัท่านในที่ฐานเวลาจํากัดฮะผมขอสั้นๆช่วงท้ายนิดนึงผมว่าโครงการ,รที่ท่านทําอยู่ก็เป็นไอดอลอยู่อย่างหนึ่งนะครับแม้จะทั้งแม้กระทั่งเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะแยะมากมาย แต่ท่านก็รณรงค์ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับสังคมแล้วก็เป็นโครงการที่ดีด้วยขออนุญาตช่วงท้ายสั้นๆในการประจำพันสักหนึ่งนาทีนะท่านอ๋อครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับในสิ่งที่ลูกแดงกําลังทํานี้ก็คือวันนี้เรามาเปิดสวิตหัวใจในการที่จะเอาความเครียดออกจากใจเอาความสุขเข้าไปแทนที่ไม่ว่าท้องที่ไหนจะมีความทุกข์อย่างรไรอย่างเช่นล่าสุดนี้เหยี่ยวไฟที่ช่วยดับไฟป่าที่ลำปาง เาดับทั้งวันทั้งคืนเหนื่อยมากตอนกลางคืนมีวันเหนื่อยจนรถไฟวิ่งมากลางคืนแล้วชนเขาเสียชีวิตอืครับแล้วครอบครัวลูกสาวสองคนลําบากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยกันหมดละแต่ว่าเราก็อยากให้สังคมเนี่ยได้มาร่วมด้วยช่วยกันโดยที่คนไทยเราเนี่ยดีมากๆคนไทยเราไม่ทิ้งกันเริ่มจากท่านรองอธิบดีผู้พักษาสารเยาวชนและครอบครัวกลางที่กรุงเทพก็คือท่านอุไรรัตน์น้อยสุวรรณ ท่านก็มาบอกลุงแดงว่าคนลำปางต้องช่วยกันนะคนกรุงเทพจะไปช่วยด้วยข้อสงสารเขาแล้วเราก็ร่วมกันแล้วไปร้องเพลงและให้เงินมาบริจาคช่วยคอบคป่วยไปหกหมื่นกว่าบาทเมื่อบ่ายวันนี้นี่เองอันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ก็อยากจะฝากให้ทุกคนไทยทุกคนร่วมด้วยช่วยกันเราไม่ทิ้งกันครับครับอย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันส่งเสริมเอาละฮะท่านพอดีเวลาจํากัดนะครับผมก็เป็นผู้หนึ่งเหมือนกันในเรื่องที่อยากจะรณรงค์ในเรื่องของการสร้างจิตสํานึก ไม่ว่าแต่เรื่องแค่ไฟป่าอย่างเดียวผมว่าการสร้างจิตสํานึกกับสังคมเป็นอะไรที่สําคัญมากวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนิติธรรมองใหญ่มากเลยนะครับที่วันนี้มาร่วมพูดคุยในมุมมองแง่หนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากมายแล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับท่านนิติธรนครับครับขอบพระคุณเช่นกันครับสวัสดีครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลา